ยลโฉมชัดๆ น้องเมย่าลูกสาวหยาดทิพย์เหมือนแม่ตรงไหนเอาปากกามาวง สิ้นสุดการรอคอยได้เจอหน้ากันแล้วเรียบร้อยสำหรับคุณแม่ป้ายแดงอย่างหยาดทิพย์ราชปาลหลังจากให้กำเนิดลูกสาวคนแรกอย่างน้องเมย่าเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมมีการระบุข้อความเอาไว้ เด็กหญิงรามาวดีรัศมีรามา 29.08.2021 เมฆหยาดเท่ากับเมย่าท่ามกลางเสียงแซ่ซ้องยินดีเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดแม่หยาดได้เปิดภาพน้องเมย่าให้ชมกันชัดๆ จิ้มลิ้มน่ารักน่าชังสุดๆ พร้อมข้อความระบุ เหมือนแม่ตรงไหนบ้างดีกว่า หยาดขอบคุณทุกข้อความแสดงความยินดี ที่ส่งมาทุกทางเลยนะคะ อ่านแล้วชื่นใจมากๆ แม่แฮปปี้มากค่ะ เรียกได้ว่าฉายแววหมวย ถอดแบบคุณพ่อมาเต็มๆเลยทีเดียว ซึ่งอย่างไรก็ตาม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ